อันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับไตนะอาชีพไตเรือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องดราม่านะครับที่เป็นประเด็นใหญ่ในสังคมตกปลาสังคมดำน้ำนะครับว่าอนุรักษ์ไม่อนุรักษ์นะครับปลาที่เป็นประเด็นเราจะมาคุยกันแต่เนี้ยเราจะมาเจาะลึกก่อนนะครับเรื่องข่าวว่าไตมดเนี่ยเป็นไตที่ทำอาชีพไตเรือตั้งแต่โอ้โหยุคดึกดำบรรพ์เลยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
อืม อืม อ่า นานมากนานมากครับ ที่บ้านทำเรือตกปลาตั้งแต่ปีพศสองสี่เก้าเก้าอ่าสมัยนั้น
สองสี่เก้าโอ้ยังไม่ขึ้นสองห้าเลย แล้วตอนนั้นชื่อไตชื่อเรือเป็นเรืออะไรครับ
<laughs> อ่าก็ก็ใช้ไตพ่อคือไตหมึกใช่ไหมไตหมึกอ่าก็พ่อมาแล้วก็มาส่งต่อกันพอพ่อเริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยออกก็กลายเป็นผมก็ออกมาตลอดมากับพ่อตลอดฝึกเหมือนฝึกวิชากับพ่อมาตลอดนะ
ไตหมึกครับ อืมตอนสมัยก่อนที่พ่อของไตมดไตหมึกทำมันมันเป็นยังไงครับมัน
ถ้าเราเอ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 าแบบต้นเริ่มแรกเลยทำเรือตกปลาขาย
เป็นเรือประมง อ่าเป็นประมงนะครับ
สมัยนั้น อ่าเป็นประมงไปตกปลาขายตกปลากลับมาขายพ่อตกปลาขายได้เต็มที่สูงสุดเต็มที่ได้วันละประมาณเจ็ดสิบบาทเพราะสมัยก่อนอินทรีกิโลสองบาทปลาเก๋ากิโลละบาทวันไหนขายได้วันละห้าสิบบาทหกสิบบาทนี่ถือว่าดีแล้วดีมากแล้วมีฝรั่งฐานอเมริกันเนี่ยเขาขับรถจิ๊บมาแบบเมามาแหละก็มาขอซื้อปลาพ่อกับปู่
อืม กำลังจะถามพอดีเลยผมกำลังจะถามพอดีเลยมันนึกถึงฉากอันธพาลนะเออสองสี่เก้าเก้าอ่ะมันมีแบบทหารนะทหารอเมริกันเยอะใช่เขาเที่ยวบงเที่ยวบาร์มันต้องมีคนไปตกปลาเพราะฝรั่งอ่ะมันรู้จักรู้จักแบบ
<laughs> อ่า ใช่ อ่านั่นแหละนะ ได้
sport fishing ตั้งแต่สมัยนู้น
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ก็เลยนี่สงสัยเป็นจุดเริ่มต้นเลยไหมนี่
ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เขามาว่าจ้างให้ปู่กับพ่อพาไปตกปลาแต่สมัยสมัยนั้นบ้านเรายังไม่มีคันเบ็ดนะ
อืม อ๋อ ใช่
hand line อย่างเดียว
อะไรได้ได้อะไรกันเมื่อก่อน
สมัยก่อนก็โฉมงามช่อนสากอินทรีคือปลามันเยอะอะ
ไม่ใช่อะไรตก เกี่ยวอะไรโยโยนไปก็กิน
ก็ ไม่ไม่ไม่หมึกหมึกหมึก
เนอะผักบุ้งอะไรเงี้ยนะ
หมึกเป็น <laughs> ไม่ใช่
ใช่
ไม่น้ำจืด
อ๋อ
<laughs> ก็เหมือนผมผมก็ออกกับพ่อตลอดตั้งแต่สามขวบลงทะเลกับพ่อตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่สามขวบเลย
อ๋อ จากยุคนั้นถึงยุคนี้ปลาโรนันโรนินฉลามก็ยังเป็นไม่เป็นปลาที่ต้องการของตลาดอยู่ดี
ไม่ไม่ไม่มันไม่เขาจริงเขาไม่ได้ต้องการอยู่แล้วอ่า
ใช่แต่มันเป็นเกมเป็น big game เป็นเป็น trophy
มันเป็นอ่าใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นภาพเมื่อก่อนที่เราจะเห็นคือ อ่าเอาขึ้นมาแล้วก็ห้อยห้อยหัวลง
ห้อยถ่ายรูปอ่าเป็นภาพเก่า
อ่าแล้วผมถามหน่อยกลับไป ถ้าตอนนั้นน่ะเขาไม่ต้องการกันน่ะทำไมยังมีภาพที่ขึ้นมาเพราะว่า
แต่ที่มาให้บอกมีภาพมาได้เกิดจากเอ่อเรือประมงสมมติเรือประมงล้อมมายังไงก็ตายอยู่แล้วอยู่ในอวนยังไงก็ตาย
อืม อืม
อ่าแล้วเขาก็มาแขวนเชือกถ่ายรูปอย่างที่เห็นอย่างที่เห็นนะนะห
อ่า
รืออย่างถ้าเรือถ้าเป็นเรือท่องเที่ยวที่พาลูกค้าไปมาลูกค้าต่างชาติต้องการต้องการดูไซส์ดูน้ำหนักอ่าก็เลยมันเลยจำเป็นเลยเลยต้องตาย
อืมเอามาชั่ง นั่นนั่นคือเดี๋ยวเราเราพูดถึงเรื่องสองสี่เก้าเก้าช่วงช่วงช่วงยุคนั้นน่ะเขาไม่เอาอยู่แล้วพอผ่านยุคมาอ่าเริ่มสักสองสองห้าหนึ่งหนึ่งกว่ากว่าเพราะสองห้าใกล้ๆสามศูนย์นี่ปลาผมรู้ว่าปลาเริ่มไม่ดีแล้วใช่ป่ะ
อ่า ครับ ยังยังยังชาฉลามตอนนั้นฉลามเสือก็ยังได้กันบ่อย
เออ
อ่าโรนันก็ได้บ่อยแต่แถมโรนินได้ไหมโรนันโรนินเนี่ยไม่ได้โรนินอ่ะเริ่มหายไปนานแล้วแล้วจนถ้าถ้าเป็นฉลามอย่างหัวค้อนฉลามหัวค้อน hammerhead เนี่ยผมก็ได้ตัวสุดท้ายที่ปีพศสองห้าสามสองแล้วผมก็ไม่เคยเจอมันอีกเลย
สองห้าสามสอง
อ่าผมได้ตัวนั้นตัวสุดท้าย
อืม
ฉลามหัวค้อน
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องดราม่าเดี๋ยวผมไม่เคยเห็น
อืม
ไตเรือที่ไหนโดนดราม่า
โดนด่าเยอะ
จากจากคนคนคนวงนอก
อ่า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 
คนธรรมดาคนวงน้ำคนอนุรักษ์อ่าไหนลองลองลองเล่าความรู้สึกความรู้สึก
ใช่เข้ามาใส่อืม อัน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 ที่โดนโดนลงไปเลยป่ะอันแชร์นั้นเลยป่ะอ๋อที่รูปฉลามเสือใช่ไหม
เออใช่ใช่ ใช่ฉลามเสืออืมสัมภาษณ์เลยเนี่ย
อ๋อจริงๆ จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะจริงๆที่ผมโพสต์นั้นอ่ะคอมโพสต์นั้นผมโพสต์ว่ามีคนมาคอมเมนต์ผมว่าตกฉลามเสือข้างเกาะเนี่ยนะแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าแค่นั้นแหละแต่เลยทำให้เราแบบว่าอะไรวะมันคือแสดงว่าคนนั้นเขาไม่รู้จริงๆว่าข้างเกาะเรามีแบบนี้ผมก็เลยลงรูปฉลามเสือแล้วโรนันไปให้ดูเท่านั้นเองแต่ไม่คิดว่าจะมีคนก๊อปภาพผมแล้วเอาไปลงในเพจ
อืม อืม เออ
ให้เป็นในเพจของเขาอะนะให้
ให้ให้เขาขย้ำเล่น
อ่าให้คนเข้ามาเอาผมไปแฝนด่าซะ
เออ
ยับเลยแต่ก็แต่ถามว่าเขาผิดกฎหมายนะก็ผิดกฎหมายแต่ผมว่าไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าปลาปลาที่ที่ที่ผมตกอ่ะ
ปลาฉลามเสือเออ
มันยังสามเสือยังไม่ยังไม่ขึ้นทะเบียน
ไม่เป็นสัตว์คุ้มครอง
ยังอ่ายังยังไม่คุ้มครองยังไม่เป็นสัตว์สงวน
อืม
โรนันก็เหมือนกันถามว่าโรนันเป็นขึ้นเป็นสัตว์สงวนหรือยังก็ยังแต่คนจะเข้าใจผิดระหว่างคำว่าโรนันกับโรนินนี่แหละแค่ว่า
อืม
โรนันหัวแหลมโรนินหัวกลมและโรนินเนี่ยคนที่สมัยก่อนเขาคนโบราณเขาชอบเอาไปทำหัวแหวนหลังกระดูกหลังใช่ไหมทำหัวแหวน
อืม อืมครับ
อ่าเป็นเครื่องรางหรือไม่เหมือนไม่กับเครื่องรางแค่นั้นเองก็เลยคนบางทีสับสนโอ้ยโรโรนันอนุรักษ์อนุรักษ์เข้ามาด่าด่าด่าเขามาย่ำย่ำกัน
ไหนลองลองยกตัวอย่างคำพูดที่ที่โดนมาลอยๆอ่ะที่เขาเอาไปแขวนน่ะ
<laughs>
เขาบอกเราเราเป็นคนยังไง
เขาหาว่าเราอะอะไรนะไม่มีจิตใต้สำนึกไม่มีจรรยาบรรณ
ไม่มี
<laughs> ในการ
เป็นคนที่เลวมากเออ
เออเลวใช่ด่าเราเยอะเลย
ด่าถึงแบบว่าไม่
โอ้โห
เนี่ยอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เลวร้ายคนร้าย
ใช่ เหมือนอาเลวร้ายโอ้โหใช่ดูถูก
สัตว์ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปจับมาจับมาโพสต์กับความภูมิใจ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ <laughs> นี่นี่เหมือนผมเหมือนพี่ใส่แทนเลยเนี่ย
ภูมิใจมากเลยนะอยู่เหนือมัน ก็ภาพมันแบบปลาฉลามเสือนอนอยู่ตรงนี้คนอยู่ข้างบนนะเออไปทำอาชีพอื่นเลยนะเรือลำเนี้ย เรือลำเนี้ยไม่ต้องมาขึ้นสรุปโปรโมทให้เราเรียบร้อยคนมาตกเยอะกว่าเดิมอีก
อ่าอ่าจริง ก็ก็ก็
ทุกวันนี้เนี่ยจะมันจะจองมาทำรายการเนี่ยจองจองหลายเดือนนะเนี่ยกว่ากว่ากว่าเนี่ยคือเขาช่วยโปรโมทเนี่ย
<laughs> มันมันหลายอย่างด้วยจังหวะที่จองมาแล้วก็คลื่นลมด้วยแหละเราเราด้วยผมกลัวว่าเดี๋ยวทีมงานมาเดี๋ยวจะลำบากเรื่องคลื่นลมเรื่องอะไรหลายอย่าง
อืม อืม โอเคครับก็เดี๋ยวก็จะผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าว่าทำไมอ่ะ เออฉลามเสือหรือฉลามแล้วก็พวกโรนันเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นดราม่าทั้งที่มันอ่ะไม่ใช่สัตว์คุ้มครองสัตว์คุ้มครองเนี่ยไปไปดูได้นะครับเพราะว่าไอไอ
อืม อืมอืมจริง
โรนินหรือกระเบนราหูเพิ่งเข้าไปเป็นสัตว์คุ้มครองใหม่ของ
ใช่ ใช่
ของไทยเนี่ย
อ่า
เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองแต่ว่าปลาฉลามอ่ะฉลามเสือมันไม่เป็น
ครับ ใช่
แต่ว่าฉลามเสือมันเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของห่วงโซ่อาหารที่คน
อ่า
ไม่ตกปลาแล้วก็คนที่ เป็นคนดำน้ำอย่างเงี้ยนะครับเขาเขาเขาเห็นไงเขาอยากเห็นเขาอยากเห็น
อ่าอ่าเขาอยากเห็นเขาอยากเขาอยากไปดำเจอแล้วเห็นอ่าผมเข้าใจ
เขาอยากไปดำเจอคือคือเขาไปอ่ะเขาเขาไปมามามาตลอดเวลามันหายากแต่แต่นี้คนตกปลาก็ถามว่าถ้าอยากเจอมาสิเดี๋ยวพาไปทำไม
เขาบอกมันหายาก มันหายากใช่ผมเข้าใจ ใช่ กล้าดำไหมล่ะอ้าว
กล้าดำไหมล่ะแต่เนี่ยอ่าเนี่ยผมจะพูดว่ามุมผมผมผมดำน้ำเหมือนกันผมอนุรักษ์เหมือนกันแล้วผมก็ตกปลาสามร่างในคนเดียวผมจะอธิบายให้ฟังว่า
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่มดพูดอย่างนี้ผมก็พูดผมว่าเนี่ยอยากพาไปพาได้แต่สภาพแวดล้อมอ่ะ
ภาพ ใช่
มันไม่เหมาะกับการดำน้ำแต่ว่าคนคนตกปลาก็จะไม่รู้ว่าเอ้าก็ดำได้สิแต่ดำไม่ได้นี่เพราะน้ำมันแรง
ใช่ น้ำมันแรงกระแสน้ำมีกระแสน้ำหลายอย่าง
การการการที่เราจะไปดำของคนปกติมันจะอยู่ที่ยี่สิบเมตรสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรแต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับซึ่งฉลามอ่ะ
ใช่ ใช่ มันอยู่ลึกกว่านั้น
มันไม่ค่อยไปอยู่
อ่าไม่ค่อยอยู่ตำแหน่งที่ผมตกได้เนี่ยอย่างตัวสามเสือนะตัวอะไรที่ผมได้คือน้ำเจ็ดสิบเมตร
อืม เจ็ดสิบเมตรใครจะไปดำ
อ่า ใช่
ตรงที่มันอยู่อ่ะมันเป็นร่องน้ำ
เป็นร่องน้ำแล้วลึกด้วยกระแสด้วยกระแสน้ำอีก
แล้วลึก แล้วลึก แต่ว่าคนที่ดำน้ำส่วนมากอ่ะเขาต้องไปดำที่ปะการังสวยๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วฉลามจะไม่ไปว่ายโชว์ตัวแบบอย่างอย่างให้เห็นอย่างนั้นหรอก
คือฉลามอ่ะมันก็จะควบคุม
อ่า
ควบคุมควบคุมอาหารในบริเวณปะการังแต่ว่าจริงๆอ่ะมันล่าอยู่แนวนอก
อ่า แนวนอก
มันล่าอยู่แนวนอกมันก็มีมีไปเฉี่ยวมากฉะนั้นมันก็เหมือนโทรฟี่ในการที่คนดำน้ำอ่ะเขาจะเขาอยากเจอฉะนั้นคนตกปลาจะเอาบริบทสองอย่างอ่ะมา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 คุยกับคนดำน้ำอ่ะมันเลยสวนทางกัน
มันไม่อยู่ตรงนั้นหรอก ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ส่วนทางกันเลยเลยไม่ค่อยลงรอยกัน
เพราะว่า หมายหมายที่เราไปตกปลากับหมายที่เขาดำน้ำมันคนละหมายกัน
<laughs> อืม มันคนละหมายกันอยู่แล้ว
และมันไม่มีทางจะเป็นที่เดียวกัน
ใช่ใช่
เราอ่ะจะไม่ไปตกปลาตรงปะการังอยู่แล้วเพราะเราไม่อยากไปตกปลาเนโม่
ใช่ แม่แล้วเราก็ไม่อยากให้เบ็ดเราติดขาดตะกั่วติดขาดเราไม่อยากอยู่แล้ว
ใช่เออแล้วปลาใหญ่ๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะอาจจะมีปลากงปลาเก๋าแต่ว่าจริงๆปลาที่เราอยากได้มันปลาที่อยู่อีกสถานที่หนึ่งทีนี้ก็เลยเราก็เลยได้เคลียร์กันเรื่องว่าทำไมคนเห็นผมเห็นทะเลาะกันนะเออเอออยากมาดูนะทำไมไม่มาล่ะเออยังไม่พาไปสิพาไปทางแต่คือต้องเข้าใจเปิดใจกว้างมันคนละสถานที่
ใช่ครับใช่ถูกต้อง ใช่ อ่า อ่า ใช่
คนละบริบทกันถามว่าคนทำไมคนดำน้ำอ่ะโกรธเพราะว่าเขาอ่ะไปมาทั่วโลก
อ่า เขาไม่เจอ
ไปมาแล้วไม่คิดว่าเมืองไทยมีจริงๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราพาเราจะไปกันดูว่าตรงที่ไต่มดตกกับปกติอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
นี่ ออกจากชลบุรีมาไม่ถึงชั่วโมง
ใช่ครับ
นิดเดียวเองแต่มันดำไม่ได้มันอันตราย
นั่นดำไม่ได้ใช่มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดว่าเอ้ยใครก็ดำได้ไม่ใช่
ใช่แต่ตกอ่ะตกได้ตกได้
ตกได้แต่ถามว่าตกจะกินตลอดไหมอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่การันตีมันอ่ามันพูดไม่ได้มันหามันก็เริ่มหายากแต่เดี๋ยวพักหลังที่ผมได้มาผมถึงปล่อย
มันมันมันหายากแล้ว อืม
ไม่ใช่ผมจะตกเอาอย่างเดียวนะแต่ด้วยความบางสัตว์บางชนิดหรือปลาบางชนิดที่ที่บอกว่าไม่ได้อนุรักษ์แล้วลูกค้าผมได้ขึ้นมาบางทีลูกค้าเขาอยากได้กลับบ้านหรือเขาอยากได้ไปโชว์ไอเราอะอยากให้ตัดแต่ด้วยความเขาเช่าเรือเรามาแล้วปลาแล้วเขาบอกว่าอนุรักษ์ยังบอกไม่อนุรักษ์พอไม่รักเขาขอกลับบ้านนะสักตัวหนึ่งในชีวิตยังไม่เคยได้เราเหมือนเราเราพูดเลยได้เราก็ต้องยอมแต่แต่แต่ถ้าถ้าปล่อยได้ผมจะบอกลูกค้าทุกเจ้าถ้าปล่อยได้ผมอยากให้ปล่อย
มันมันก็ก็สมควรจะปล่อยเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าในฐานะที่เราอยู่ในสังคมที่ต้องต้องอยู่อยู่กันทั้งสังคมดำน้ำสังคมตกปลาสังคมอนุรักษ์แล้วก็สังคมที่เป็นคนปกติที่ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยใช่ป่ะมันจะมีคนถูกใจกับไม่ถูกใจอยู่แล้วนะครับแต่แต่ว่า
อ่า อ่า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  ใช่ใช่ ครับ ถูกต้องเข้าใจผมเข้าใจ
เรามีปลาอีกหลายชนิดให้เราเลือก
ใช่
อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้ตัวนี้บอกไม่เคยได้ครั้งเดียวในชีวิตแต่อาจจะเป็นครั้งเดียวไอ้ตัวที่ได้ครั้งเดียวเนี่ยผมได้ปล่อยมันไปแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่
มันอาจจะเป็นข้อที่แต่มันอาจจะ
ใช่ ผม
แบ่งปันให้ลูกค้าได้นะครับ
ผมผมก็จะทุกครั้งที่ลูกค้าอยากตกสัตว์ประหลาดเนี่ยผมจะถามว่าพี่จะเอากลับหรือจะปล่อยถ้าปล่อยผมโอเคเลยนะเราจะบอกเราก่อนเลยบอกตัวเราก่อนบอกลูกค้าก่อนเลยว่าผมอยากให้ปล่อยผมพาไปตกได้
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราเราจะได้เชื่อมกับสังคมอื่นได้ตั้งแต่มีเรื่องไต่มดมา
อ่า ใช่ครับ
แล้วว่าผมมาออกมาเขียนเรื่องนู้นเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
ผมอะดึงคนทางสังคมดำน้ำเข้ามา
อ่าฮะครับ
แล้วก็ดึงอนุรักษ์เข้ามา และทีเนี้ยผมว่าเราอะในฐานะคนตกปลา
อ่า
มีจุดยืนมากขึ้น เพราะว่าคนฟังเสียงเรามากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเราจะจะแบบว่า
อืม ครับ
อ๋อ มันไม่อนุรักษ์นี่ ไม่ผิดกฎหมายงั้นทำไงยิ่งทำยิ่งทำเขายิ่งเกลียด
<chuckles> อ่าอ่า อ่าจริง
แล้วเราจะอยู่ในสังคมที่
อ่าอ่าเข้าใจ
เกลียดกันตลอดไปเหรอ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราช่วยกันได้ เอ้า ก็ ก็เป็นสิทธิ์ของสิทธิ์ของกูเนี่ย เอาขึ้นมา
อ่า
มันไม่ผิดกฎหมายแต่มันกำลังขัดใจกับสังคมสังคมที่เขาเชื่ออีกแบบหนึ่ง
ใช่ ขัดใจอ่าอ่า ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นมันเป็นทางเลือกของเรา อย่างหนึ่งคือมันเป็นโทรฟี่
อ่า
สอง มันอาจจะราคาไม่ไม่สูง
ไม่ได้สูงมากหรอกอืม
ไม่ได้สูงแล้วก็เปลืองน้ำแข็งด้วย
อืม
ถ้าถ่ายรูปโอเคแล้ว ปล่อยไปก็ไม่ลำบากไต่มดกับลูกเรือ
ใช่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 
<laughs> ใช่ไหมเพราะไต่มดต้องเอามาแล้ว แล้วที่เก็บมันก็ไม่มี
เพราะ อย่างอย่างโรนันตัวหลังตัวหลังตัวที่ได้วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาน่ะที่ได้ขึ้นมาปุ๊บถ่ายรูปผมจะบอกลูกค้าพี่ปล่อยใช่ไหมบอกปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะปล่อยงั้นแต่ผมอยากถ่ายรูปบอกอะไรงั้นเดี๋ยวผมเอาเอาเชือกคล้องขึ้นมาถ่ายรูปแต่ต้องไวนะผมขอไวนะขอไวนะคือไม่อยากให้ปลาช้ำมากพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บรีบถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยเลยก็ปล่อยลงน้ำเลยอ่า
อืม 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 ผมว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ไต่มดทำอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาที่ทำให้คนนอกวงการเห็นว่าเราอ่ะเลือกตกเหมือน
อ่าฮะ
selective อ่ะ เหมือนถ้ากลับไปเรื่องประมงไอ้มาตราหกเก้า selective fishing
อ่าฮะ อืมอืม อืมอืมอืม
เราเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไร
ครับ
เราเลือกสิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่อนุรักษ์ เพราะว่าโรนันเป็นเป็นฉลามเป็นเป็นอ่ะมันมีมูลค่านะทางการท่องเที่ยว
อ่าอ่าอ่า ทางการท่องเที่ยวอ่านักดำน้ำ
การดำน้ำนะเราก็
สามารถเขาสามารถต่อยอดได้พาลูกค้าต่างชาติมาได้นะครับผมใช่
ใช่เราก็ไปแบ่งปันให้ให้เขาส่วนเราก็ตกปลาในมุมของเราทีนี้ผมว่าสองอย่างมารวมกันเราเลือกได้
ใช่ครับ
เราเลือกในทำสิ่งนี้ เราเลือกให้คนตกปลาเป็นคนอื่นมองเรา
อืมอืม
ดีขึ้นกว่าที่เราจะโดนประณามอย่างที่ไต่มาประณาม
ครับ ใช่ใช่เข้าใจผมเข้าใจ
จากที่เราเอาฉลามที่เป็นเลือดนะครับ เอาขึ้นมาเลือดเต็มไปหมดเลยโพสต์กลับเป็นฉลามลูกฉลามปล่อย
อ่า
ผมว่าเขาอาจจะเข้าใจพวกเรามากขึ้น
อ่า ครับ ครับ
นะครับ